สวัสดีครับ วันนี้มีไก่เจ็ดเดือนมาแบ่ง เพิ่งจับมาใหม่ๆ ตัวละหนึ่งใบเทาเท่านั้นนะครับ ตัวแรก มาดูกันเลยตัวแรกครับ ไม่มีตำหนิ ตัวที่สอง พวกนี้จะเป็นสายเลือดเยียมูเซอดำบวกมูเซอดำนะครับ ตัวที่สองสวยมาก ไปตัวที่สี่กระดกอกตั้งเลยนะครับ ตัวที่ห้า ตัวต่อไปตัวสุดท้ายตัวที่หกนะครับ ใครที่ชื่นชอบสายเลือดมูเซอดำก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ครับ สวัสดีครับ